ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม พบกันอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมื้อนี้หนุ่มบิมจะมาผัด ไอ้ ลูกชิ้นปลานะครับใส่หน่อไม้นะครับผมซึ่ง พริกผมก็ตำไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เครื่องปรุงนะครับผมแบบบ้านๆเด้อพี่น้องครับ <laughs> อยู่อิสราเอลต้องเฮ็ดแบบบ้านๆนะครับผม ผักก็บ่ค่อยมีนะครับ ขออนุญาตนะครับผมขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ไอ้ ขาตั้งโทรศัพท์หนุ่มบิม หักนะครับผมได้ถือเอาเด้อพี่น้องครับ นะครับผมเครื่องปรุงก็มีบ่หลายนะครับผม ผงชูรส นะครับผมซอสน้ำมันหอยซอสฝาเขียวนะครับรสดี น้ำตาลนะครับผม ส่ำนี้พอเด้อพี่น้องครับ บ้านๆง่ายๆเลยนะครับผม การอยู่การกินอิสราเอล นะครับ ภาพอาจจะสั้นๆแน่เด้อพี่น้องครับ เพราะต้องถือไปนำ ไอ้ถ่ายไปนำนะครับผม ภาพอาจจะสั้นเนี่ย ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ นี่แหละครับผมชีวิตเมืองนอกการอยู่การกิน นะครับที่แบบง่ายๆนะครับ พริกใส่นะครับ จะเบิ่งไม่วินหัวเนี่ยเด้อพี่น้องครับ <laughs> แค่ตั้งกล้องบ่มีนะครับผม อาจจะเวียนหัวเนี่ยจักหน่อย ใส่พริกให้หอมก่อนนะครับผม พริกเริ่มหอมแล้วเอาลูกชิ้นปลาใส่เลยนะครับ ผัดให้เข้ากันก่อนนะครับผม นะครับเครื่องปรุงใส่ได้เลยนะครับผม ชูรส น้ำตาลเลยพี่น้องเด้อ โทรศัพท์ก็จะหันไปใส่ด้วยครับ <laughs> ขอโทษหลายๆนะครับผม <coughs> โอ้กินทุนเลย รสดี เป็นไรอ่ะ น้ำมันหอยนะครับ เสียดายบ่มีขาตั้งนะครับผม ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเวียนหัวเนี่ยจังหน่อย เดี๋ยวคลิปหน้าหนุ่มบิมจะพยายามไปหาหาตั้งกล้องมาใหม่นะครับ จักหันไปทางใดโทรศัพท์นี่ก็ได้ ขออนุญาตไปเอาน้ำก่อนนะครับผมครับ น้ำหยอดใส่หน่อยนึงนะพี่น้องเด้อ พูดหลายตัว <laughs> อืมสีสันนะพี่น้องครับ น้ำไม่ใส่ครับผม อืม ขอโทษหลายๆนะครับผมอาจจะเวียนหัวในจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อืม จะมีผักโหระพาใส่อย่างหน่อยคือสิเป็นตาแซ่บนะครับ นะครับผัดให้เข้ากันเลยนะครับ หน่อไม้นี่เขาต้มก่อนนะครับผมเป็นหน่อไม้ถุงเลยพี่น้องครับ อิสราเอลเพิ่นเอาหน่อไม้ถุง เป็นหน่อไม้ถุงนะครับขายรถช็อปเนาะ ซื้อหน่อไม้ถุงมาเขาก็ต้มก่อนแล้วก็มาซอยนะครับผม ครับผมพอใกล้จะสุกแล้วนะครับนุ่มบิมจะเอา ใบไอ้มะกรูดนะครับผมใบมะกรูดแห้งนะพี่น้องเด้ออิสราเอลบ่มีมะกรูดสดนะครับ ใบมะกรูดสดจะบ่มีนะครับ ใบมะกรูดแห้งใส่นะครับผมพอให้มันหอม นะครับ ผัดต่อนะครับผม ให้มันสุก นะไปทางใดเนาะโทรศัพท์ เดี๋ยวน้องบิมซิมมันก่อนนะครับแซ่บบ่ อืม ขอทานนะครับผมแซ่บนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวน้องบิม เสิร์ฟใส่จานก่อนนะครับ นะครับผมเรียบร้อยนะครับผมตักใส่จานเรียบร้อยแล้ว นะครับ อาจจะเป็นเวียนเวียนหัวเนี่ยนะครับผมอันใดบ่ดีเดี๋ยวน้องบิมตัดออกให้นะครับ ก็ฝากคลิป นะครับผม ให้น้ำแน่นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันโดนๆเด้อครับพี่น้องครับ กับคลิปสั้นๆที่เก่านะครับผมครับสวัสดีครับ